You have me print those, you have them here?
พร้อมกันหรือยังพร้อมเรียนกันหรือยังคะ
ตอบไปยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
โอเคค่ะ
ตอบคุณเวลาจะตอบคุณครูหนูกดตรงไมโครโฟนแล้วบอกว่าพร้อมแล้วค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนกันเดี๋ยวคุณครูจะขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของดอกที่นักเรียนเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูขอถามก่อนว่านักเรียนรู้จักดอกไม้ชนิดใดบ้างคะรู้จักชื่อดอกไม้อะไรบ้างเอ่ย
คุณครูถามว่าจากชื่อดอกไม้ชนิดใด
ดอกอัญชัน
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบดอกอัญชัน
ทานตะวันครับ ทานตะวันครับ
ทานตะวัน โอเคค่ะแล้วนักเรียนคิดว่าส่วนป
กุหลาบ ดอกมะลิ
ระกอบ โอเคค่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูขอถามก่อนนะคะว่าแล้วนักเรียนคิดว่าส่วนประกอบหลักของดอกประกอบด้วยอะไร
อันนี้ของมันนั้นไหม
ฟังครูเนี่ย
บ้างคะ นักเรียนลองดู ส่วนประกอบหลักของดอกประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ประกอบหลักของดอกมีอะไรบ้าง มีเขาตัวเกสร
น้ำหวาน
อ๋อน้ำหวาน
มีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย
มีอะไรอีกคะ
พี่ไหนเวลาเราจะตอบเราต้องกดไมค์ตรงไหนปิดประตูห้อง พี่เหนือแล้วเวลาเราจะตอบคุณครูเรากดตรงไหนครับ
แม่ปกป้อง
อ่า ประกอบด้วยอะไรบ้างส่วนประกอบของดอกประกอบด้วยอะไรบ้าง
กดด้วยอะไรด้วย ของดอก มีอะไรบ้างเนี่ยเขาอ่านว่าเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียมีกลีบดอก มีกลีบเลี้ยงเห็นไหม ตอบสิ มีกลีบดอก
อ่า
มีกี่ดอก
กลีบ กลีบดอกค่ะ
กลีบดอกเก่งมากค่ะ
เกสรตัวผู้
มีอะไรอีก
มีก้านดอก
ก้านดอก
เกสรตัวผู้
โอเค
เจมส์สอนทุกคนเลย
เกสรตัวเมียเห็นไหมตัวผู้
เกสรตัวผู้ กลีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยง ฐานรองดอก
ลองดอกเก่งมากนะคะ แล้ว
เกสรเพศเมียกับเกสรเพศผู้
สำหรับ เกสรเพศเมียแล้วก็เกสรเพศผู้โอเคค่ะเก่งมากค่ะ ก็สำหรับ ส่วนประกอบหลักของดอกนะคะก็จะประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง
ฟังครู
กลีบดอก
ฟังครูแล้วดูว่ามันอยู่ตรงไหน
เกสรเพศผู้
ฟังครูแล้วก็
แล้วก็เกสรเพศเมียนะคะ
ตามคุณครู
ทบทวนอีกรอบส่วนประกอบหลักของดอกจะประกอบไปด้วย4ส่วนนะคะได้แก่ กลีบเลี้ยง นะคะอยู่ข้างล่าง แล้วก็กลีบดอกตัวที่มีสีสันสดใสนะคะ เกสรเพศผู้ แล้วก็อย่างสุดท้ายเกสรเพศเมียนะคะ
เพศเมีย
ค่ะ เดี๋ยวต่อมา คุณครูจะให้นักเรียนลองดูภาพดอกชบาสองดอกนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ
ครับ
เห็นไหมเอ่ย นักเรียนลองสังเกตดูภาพดอกชบาทั้งสองดอกนี้นะ ว่าภาพที่หนึ่งกับภาพที่สอง มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ที่สองจะเหี่ยวค่ะ
ภาพที่สองเหี่ยว มีอะไรอีก
เป็นเสียงน้องเลย
สีครับ
ไม่รู้เหมือนกันเกิดไม่ตรงไหน
สีเป็นยังไงเอ่ย ภาพที่หนึ่งมีสีอะไรคะ
สีชอบค่ะ
ไม่ตอบที่พบถูก
ครูจะมองเนสนะเนส
ถึงว่าครูถามไม่รู้จะตอบ
แล้วภาพที่สองมีสีอะไร
คู่อะไร
เพื่อนตอบตึ้งอยู่
คะ
แดงค่ะ
รู้เลยไม่รู้จะตอบ
สีแดงเก่งมาก
แล้วมีอะไรอีก
แล้วมีอะไรอีก นักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีก
ครูเนี่ยดูตามครูเนี่ยก้มลองดูสิคะเนี่ย ครูถามอยู่ค่ะ
ลองดูภาพที่หนึ่งนักเรียนเห็นอะไรอีกไหม
ตอบครับคุณ
เห็นผีเสื้อ
มีผีเสื้อ เก่งมากค่ะ
สี
ได้แล้วภาพที่สองมีไหม เห็นไหมเอ่ย
คืออะไร
อ่า
ไม่มี
ตามครู
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีไง ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนลองดูนะคะ นักเรียนลองสังเกตดู เพราะเหตุใด ในภาพที่สองดอกชบาภาพที่สองสีแดงนี้ค่ะ ทำไมถึงไม่มี เพราะเหตุใดถึงไม่มีผีเสื้อมาตอมดอกคะ
เพราะว่ามันเหี่ยว
มันแห้ง
เหี่ยว เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเหี่ยว
ไม่มีเกสร
ไม่มีเกสร
ถามครู
เนี่ย
มีอะไรอีก
ดู มาถามแม่ทำไม
อะไรเอ่ย
ทำไมภาพอย่างนี้
ครูถามก็ตอบตาม
เอาไปเลย
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
โอเค เพราะว่าดอกมันเหี่ยวแล้วก็ไม่มีเกสรใช่ไหมเก่งมากค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าตรงส่วนนักเรียนเห็นไหมตรงอย่างเช่นภาพที่หนึ่ง จะมีสีเหลืองก็สีสันสดใสตรงนี้นะคะแล้วก็สีแดงในภาพที่สอง ตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่า
มันเหี่ยว
อะไรคะ เราจะเรียกตรงส่วนนี้ว่าอะไร
ไปไหนเนี่ย
นักเรียนเห็นไหมตรงที่มีสีเหลืองหรือว่าที่มีสีแดงตรงนี้ เราจะเรียกส่วนนี้ ของดอกว่าอะไรคะ
ตอดค่ะ
เรียกว่า
ดอกชบา
กลีบดอก
กลีบดอก โอเค เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่ากลีบดอกมีหน้าที่อะไรคะ
หุ้มเกสร
ทราบกันไหมเอ่ยกลีบดอกมีหน้าที่อะไรคะ
สอง
ห่อหุ้มเกสร
กี่ดอก ถาม
เก่งมาก มีอะไรอีก อ่ะ ห่อหุ้มเกสรใช่ไหมคะ โอเคค่ะ จากที่นักเรียนสังเกตดู ภาพดอกชบานี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่าส่วนประกอบภายนอกของดอกชบา ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ จากภาพนักเรียนลองดู
มีอะไร
ส่วนประกอบภายนอก
กลีบดอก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 ค่ะ
กลีบดอกค่ะ กลีบดอกถูกต้อง มีอะไรอีก
ดอก
ก้านดอก
กลีบเลีย
กลีบเลี้ยง ก้านดอก ถูกต้องค่ะ
ดองดอก
อารองดอก
ฐานรองดอก
ฐานรองดอก
หาง ดอก
เก่งมากค่ะ ส่วนประกอบภายนอกก็จะประกอบไปด้วย มีเกสร
ส่วนประกอบภายในภายนอก
ค่ะ ส่วนประกอบภายนอกของดอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยก้านดอก ฐานรองดอก
จะเล่นอะไร
เลี้ยง แล้วก็กลีบดอกนะคะ ทั้งสี่ส่วนนี้ นักเรียนคิดว่าส่วนประกอบแต่ละส่วนทั้งสี่ส่วนที่คุณครูได้พูดมา มีหน้าที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
แตกต่าง
แตกต่างกัน
แตกต่าง
แตกต่างกันอย่างไร
ขอเหตุผลที่คิดว่าแตกต่างกันหน่อย
แต่หน้าสดตัวที่ของมันค่ะ
แต่ละส่วนมีหน้าที่ของมันโอเคเก่งมากค่ะ เดี๋ยว
คุย
วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนลองมาทำกิจกรรม เพื่อค้นหาคำตอบเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่า ส่วนประกอบทั้ง4ส่วน ส่วนประกอบภายนอกของดอกทั้ง4ส่วน มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนลองเตรียมใบงานที่1ขึ้นมาค่ะ ที่คุณครูส่งไปให้
ไม่ได้เข้าห้องไหน
ใบงานที่1เรื่องดอกไม้ของฉัน
ไม่ แบบ
เอา
งานที่1เรื่องดอกไม้ของฉัน แล้วก็ดอกไม้คนละ1ชนิดที่คุณครูได้ให้เตรียมมา
ครูครูดู
ลองยกให้คุณครูดูหน่อย แต่ละคนเตรียมดอกอะไรมาบ้างคะ
ดอกไม้จะชูกาวทำไม
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
ไม่ตอบครูว่าดอกอะไร
ดอกอะไรก็ไม่รู้
ดอกอะไรอีกใครเตรียมดอกอะไรกันมาบ้าง
อย่าบี้นะ
ที่เขาเรียน
สองดอก
ทำไม
ดอกเฟื่องฟ้าครับ
ดอกเฟื่องฟ้า
พร้อมนะครับ
ดูครู
โอเค พร้อมกันทุกคนแล้วหรือยังคะ ยังไม่ครบหรือยัง นักเรียนดูใบงานที่หนึ่งดูที่ใบงานที่หนึ่งเรื่องดอกไม้ของฉัน
ปิดพัดลมดิ สิ่งแรกน้องต้องรู้ก่อนดอก
นักเรียนลองดูที่ใบงาน คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตที่ดอกไม้ที่สังเกตดอกไม้ที่นักเรียนเตรียมมานะคะ นักเรียนลองสังเกต ดอกไม้ที่นักเรียนเตรียมมาของแต่ละคน โดยลองใช้มือสัมผัสดู ลองใช้ตามองดูว่ามีสีอะไร รูปร่างเป็นยังไง
ชมพู
หรือว่าลองใช้
สีน้ำเงิน
มีสีน้ำเงิน สีม่วง
หัวเขียนชื่อ ฟ้า
ลองใช้จมูกดมกลิ่นดูซิว่าดอกไม้มีกลิ่นไหม
มีกิน
มีกลิ่น
ไม่มี
นี่
มี
มีสุดเลยติดโง่จังเลย
ลองสัมผัสดูเป็นยังไงบ้าง ลองใช้มือจับดู ดอกเป็นยังไงเอ่ย
เรา
นุ่ม
นุ่ม
มาเป็น
มีอะไรอีก
โอ้ย
นักเรียนแต่ละคนก็ลองสังเกตลองใช้มือสัมผัสดูนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนำดอกไม้ลงมาติดลงในกรอบ
เป็นยัง
นุ่ม
สีชมพู
มีกา
กรอบว่างๆที่คุณครูได้เว้นว่างไว้ให้ เห็นไหม ในใบงานนักเรียนเห็นไหมคะ
เอาได้ใบมันนี่
ในใบงานค่ะในใบงาน
ไม่บอกเอากา โอเค
นักเรียนหลังจากที่นักเรียนสังเกตเสร็จแล้วนะคะ
เยอะ
ให้นักเรียนนำดอกไม้ติดลงในกระดาษในใบงานที่คุณครูจะเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นให้นักเรียน เขียนชื่อดอกไม้เห็นไหมคะ กรอบสีชมพูข้างบน เห็นไหมในใบงานที่หนึ่ง
เป็นชื่อดอก อะไร
เขียนดอก
ให้นักเรียนเขียนชื่อดอกไม้ที่นักเรียนได้เตรียมมาของแต่ละคนนะคะ
เขียน นี่นะ
ดอกลีลาวดี
ออกยังไง
ดอกก็ดอก
เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน
หลังจากนั้นเมื่อนักเรียน ติดดอกไม้แล้วก็เขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียน ลักษณะของดอกไม้ที่นักเรียนสังเกตได้ ให้นักเรียนเขียนลงในกรอบสีม่วงด้านล่างเห็นไหม
เนี่ยค่ะ
สี่เหลี่ยมด้านล่างที่เขียนว่าลักษณะของดอก
ด้านล่าง
นี่เสร็จ
อะไร
ซึ่งคุณครูจะให้เวลาทำ5 นาทีนะคะ ถ้าใครทำเสร็จก่อนก็ให้บอกคุณครูเลย เดี๋ยวคุณครูจะขอทวนอีกรอบนะคะสำหรับการทำใบงานที่หนึ่ง
พีเอส
อันดับแรกให้นักเรียน ลองสังเกตดอกไม้ที่แต่ละคนได้เตรียมมา หรือถ้า
ไปหาจีจีดีกว่าไม่พอ
มีนักเรียนคนไหน ไม่ได้ดอกไม้มา ให้นักเรียน
สวัสดีนะ
เปิดไปที่
อันนี้เขียนทำไม
ใบงานหน้าสุดท้ายที่คุณครูได้เตรียมรูปดอกไม้ไว้ให้
ลีลา
เห็นไหมเอ่ยที่จะมี
ในงานหน้าสุดท้าย
ดอก
รูปดอกไม้ชนิดต่างๆสี่ดอกที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้
มี
ให้เลือก ดอกใดดอกหนึ่งตามที่นักเรียนชอบเลย ให้นักเรียนตัด แล้วก็นำมาแปะนำมาติดลงในใบงานนะคะ
ลา
หลังจากนั้นพอเราสังเกตแล้วก็ติดดอกไม้ลงในกรอบสี่เหลี่ยมว่างๆนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อดอกไม้ที่นักเรียนสังเกต แล้วก็ด้านล่างสุดให้นักเรียนเขียนลักษณะของดอกนะคะ คุณครูจะให้เวลาทำ5 นาทีนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ให้บอก
ให้หนูติดดอกนี้ไหม
เตรียมใบงานที่2ตอนที่1ขึ้นมานะคะใบงานเหมือนในจอเลยลูก
ถอย เขียนตามครูในจอ
เขียนตามครู
ลงคืน
นักเรียนเตรียมกันมาครบหรือยังคะ
ใบงานที่หนึ่งนี่เสร็จแล้วไปใบงานที่หนึ่งอยู่ไหน
ใบงานที่ 2ตอนที่1นะคะ
อยู่ไหน
เรื่องเรียนรู้หน้าที่ดอก
หนูไม่ชอบติดดอก
คุณครูเขาจะให้เขียนตรงนี้เนี่ย
นักเรียนดูที่ใบงานนะคะ
มีข้อหนึ่ง
นักเรียนลองดู นักเรียนเห็น
อืม
ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนไหมที่จะมี คำสี่คำอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม คุณครูจะให้นักเรียนนำ
เห็นไหมคะเดี๋ยว
โอเค คุณครูจะให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งสี่คำนะคะ
ไม่
ได้แก่กลีบดอก ฐานรองดอก
ดอกดู
ก้านดอก แล้วก็กลีบเลี้ยงนะคะ
ฐานรองดอกก้านดอก
คุณครูจะให้นักเรียนนำ
กลีบเลี้ยง
คำทั้งสี่คำนะคะมาเติมลงในช่องว่าง
ดอก เออะไรนะ
กลีบดอก
ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเห็นช่องว่างไหมคะ
โอเคค่ะ
นักเรียนเห็นไหมหมายเลข1 2 3แล้วก็4เห็นไหมคะ
เรียนเขียน
โอเคค่ะ
ให้นักเรียน ดูที่ลูกศรของแต่ละหมายเลขนะคะ
ดูลูกศร
ดูที่
ครูจะบอก
อย่างเช่นหมายเลข1นักเรียนลองดูตามลูกศรสีเหลือง ชี้ไปที่ส่วนตรงนี้เห็นไหม
ดอก
กลีบดอกถ้าเป็นกลีบดอก
อาทิ
ให้นักเรียนนำคำว่ากลีบดอกลงไปเติมให้ถูกต้อง
เขียน
โอเคค่ะ
อย่างเช่นหมายเลข 2 ชี้ไปที่ตรงส่วนนี้เรียกว่าอะไรก็ให้เรานำคำ
กลีบเลี้ยง อันนี้ ฐานดอกมันก็คือ นี้สอนคือกลีบเลี้ยง
1ใน 4คำเลือกมา1คำนะคะนำมาเติมในกรอบให้ถูกต้องให้ครบทั้ง4ช่องนะคะลูก
ไอ กอรออีบอกลีบเลี้ยง
พูด
คุณครูจะให้เวลาทำ5นาทีเช่นกันนะคะ
นี่คืออะไร
มีใครอยากสอบถามคุณครูไหม
โอเคค่ะ
สงสัยปัญ
เอามือออก
บ้างนะ
อืมแบะแบะแบะ
เอาครู
เออ ดอก
ดอก
กีบเลี้ยง
ใช่ค่ะกลีบเลี้ยง
ค่ะลองดอกค่ะ ลองดอก
ค่ะฐานรองดอก
ก้านครับ
แล้วก็
ก้าน
ถูกต้องการดอกนะคะ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกัน อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะว่าก้านดอกมีหน้าที่ชูดอกให้ติดกับกิ่งเนาะ ฐานรองดอกมีหน้าที่รองรับส่วนต่างๆของดอก กลีบเลี้ยงจะมีสีเขียวนะคะ เพื่อห่อหุ้มดอกที่มันยังตูม เพื่อป้องกันแมลง คราวนี้เรามาดูกลีบเลี้ยงจะมีสีเขียวนะคะ เพราะว่าในกลีบเลี้ยงมีสารสีที่ชื่อว่า คลอโรฟิลล์ มีสีเขียวก็เลยสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนาะ อันสุดท้ายที่มีสีสันสวยงามหลากหลายสีเลยก็คือกลีบดอกนะคะทำหน้าที่ ล่อแมลง แล้วก็ห่อหุ้มเกสรนะคะ วันนี้นักเรียนดูภาพที่คุณครูขึ้นมาหน้าจอตอนนี้นะคะ มีรูป ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกทิวลิปนักเรียนสังเกตเห็นว่าในรูปภาพนี้นะคะ มีดอกไม้สีอะไรบ้างคะ ช่วยกันตอบเร็ว
กุหลาบ กุหลาบ กุหลาบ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 ว่าจะเอา สีเหลือง เหตุใดกลีบดอก
มีสีเหลือง
ไม้และ ดอกจึงไม่แตกกัน
มีอะไรมีสีอะไรอีกคะ
สีเหลือง
สีเหลือง สีอะไรอีก
สีชมพู
สีชมพู
สีแดง
สีขาว ครับ สีขาว
สีขาว
ครับ
ค่ะอีกดอกทิวลิปมีเพิ่มอีกสีหนึ่งคือสีม่วงนะคะ
สีส้ม
มีสีส้มถูกต้องมี6สีเนาะ คราวนี้นักเรียนช่วยกันตอบคุณครูหน่อยนักเรียน คิดว่าอะไรทำให้ กลีบดอกเนี่ยค่ะมีสีแตกต่างกันในแต่ละดอก
ไม่รู้
เพราะว่าในกลีบดอกมีอะไรนะ
ไม่รู้
มีสารอะไรนะ ใครตอบเมื่อกี้
สารฮอโล
สารคลอโรฟิล
ถ้าสารคลอโรฟิลล์ก็คือจะสีเขียวถูกไหมครับ อันนี้มีสีเหลือง สีส้ม
ส้ม
สีแดง แสดงว่ามันก็จะมีสารสีที่ต่างจาก
คลอโร
คลอโรฟิลล์นะครับ อันที่มีสีส้ม จะมีสารสีที่ชื่อว่าแคโรทีนอยด์
แคโรทีนอยด์
แล้วสีเหลืองล่ะคะ
สีเหลือง แซนโทไซยานินนะคะ สีเหลือง สีแดง
สีม่วงล่ะคะ สีม่วง
เอาละครับ สีเหลือง
สีม่วงนะคะ ชื่อว่าแอนโทไซยานิน
เอนโทไซยานิน
ครับ เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันนะ สารสีส้ม ชื่อว่าแคโรทีนอยด์
แคโรทีนอยด์
เก่งมาก คราวนี้นักเรียนเหลือใบงานใบสุดท้ายแล้วเนาะที่เป็นแบบทดสอบ ที่ให้โยงเส้นนะคะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียน ทำนะคะ โยงเส้น จับคู่ ชื่อส่วนประกอบ กับหน้าที่ของส่วนประกอบเนาะ
ไม่บรรทัดสิ
เขียนชื่อก่อนดีกว่า
ทำไปเลยไม่ต้อง
ค่ะ
ก้านดอก
เดี๋ยวให้ทุกคนหลังจากนี้เนาะให้ทุกคนไปทำแล้วก็ถ่ายรูปใบงานทั้งหมดเลย ทั้งที่เราเรียนมาในวันนี้นะ ใบงานที่1ใบงานที่2แล้วก็แบบทดสอบท้ายบทเรียน ส่งมาให้คุณครูใน ไลน์กลุ่มนะคะ
หนึ่งก้านดอก
ในกลุ่มไลน์นะคะ ส่งมาให้ครบเลย
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้ เราเรียนเรื่องส่วนประกอบ ภายนอกของดอก
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้
โยงเลยไหมคะ
เราจะมาเรียน เรื่องส่วนประกอบภายในของดอกนะคะ
เขียนไปสิ
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ
ครับ
ขีดบรรทัดไม่เขียนไปเลย
อ่ะพรุ่งนี้ให้นักเรียนเตรียมดอกไม้มาเหมือนวันนี้ด้วยนะคะ
อ่า คร
เตรียมดัอกไม้มาเรียนด้วยนะคะ
บ ครับ
โอเค
มันต้องขีดตามเนื้อ
กีบเลี้ยงไหน
ขอบ
เรียน
คนไหนมีคำถามอะไรจะถามคุณครูไหมคะ
เนี่ย
ไม่มีคำถามนะคะ ใครไม่มีคำถาม สามารถออกจากห้องเรียนได้เลยนะคะ อย่าลืมทำงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครู ในกลุ่มไลน์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กดออกจากห้องได้เลยค่ะ
ไม่แต่ครูบอกให้กดออกได้เลย
ก็ลองสิ
ออกยังไง ออกยังไง
เอานี่
เรากดออกแล้วเราให้กดออก
กดออกจากกลุ่ม ไม่หรอก